ฆาตกรรมปริศนา Elisa Lam เรื่องจริงของหญิงสาวที่หายตัวไปอย่างลึกลับ และพบว่าเสียชีวิตในโรงแรมที่น่ากลัวที่สุดในสหรัฐอเมริกา การเสียชีวิตของเธอเต็มไปด้วยปริศนาและข้อสงสัย จนเรื่องราวของเธอถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์และสารคดีชื่อดัง เราได้รวบรวมข้อมูลและข้อสงสัยของคดีนี้มาไว้ในคลิปนี้แล้ว ถ้าอยากรู้ มา มาครับ ผมเทพแมวจะเล่าให้ฟัง แต่ก่อนที่จะฟังเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ เอาละถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันต่อเลยครับ ถ้าเอ่ยถึงชื่อ Elisa Lam หลายๆคนอาจจะจำเธอได้เพราะเธอเป็นข่าวใหญ่อยู่บนสื่อหลายสำนักจากการที่หายตัวไปและเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาเมื่อปี สองพันสิบสาม ครับ บางคนอาจจะไม่ทราบเรื่องราวของเธอมาก่อน แต่บางคนก็พอจะทราบเรื่องราวของเธอมาบ้างแล้วและเพื่อให้ทุกคนได้รู้จัก Elisa Lam วันนี้เราจะมาทบทวนและลองวิเคราะห์สาเหตุการหายตัวไปจนกระทั่งการเสียชีวิตของเธอกันครับ Elisa Lam หญิงสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปี นักศึกษาปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในประเทศแคนาดา ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นเดินทางมาท่องเที่ยวทั่วประเทศสหรัฐอเมริกา ในช่วงเดือนมกราคมของปี สองพันสิบสาม ครับและได้เข้าพักที่โรงแรม เซซิลโฮเทล ซึ่งตั้งอยู่บริเวณ downtown ของนครลอสแอนเจลิส จนกระทั่งวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันสิบสาม ครับ ซึ่งในวันที่ Elisa Lam ต้องเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม เธอไม่ได้มาเช็คเอาท์ตามกำหนด และเจ้าหน้าที่ไม่สามารถติดต่อกับเธอได้ จึงได้แจ้งตำรวจและแจ้งไปยังครอบครัวของเธอ แต่เมื่อครอบครัวของเธอได้รับแจ้งก็ตอบกลับมาว่า พวกเขาไม่สามารถติดต่อกับเธอได้เช่นกันครอบครัวของเธอซึ่งอาศัยอยู่ที่แคนาดา จึงได้บินมายังลอสแอนเจลิสเพื่อเข้าแจ้งความกับตำรวจท้องถิ่นทันที เนื่องจากความวิตกกังวลเพราะตัวเธอเองนั้นมีโรคประจำตัวซึ่งก็คือโรคไบโพล่าและยิ่งไปกว่านั้นยังมีอาการของโรคซึมเศร้าซ่อนอยู่ด้วยครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งความจึงได้เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุยังโรงแรมเซซิลโฮเทลพร้อมทั้งสอบถามเรื่องราวต่างๆกับพนักงานของโรงแรมซึ่งมีเจ้าของร้านหนังสือในโรงแรมท่านหนึ่งจำเธอได้เจ้าของร้านหนังสือได้ให้ปากคำกับตำรวจว่าในวันที่ แปด มกราคมเธอได้เข้ามาซื้อหนังสือเธอดูสดใสและเป็นมิตรมากพร้อมทั้งยังให้เขาแนะนำหนังสือดีๆให้เพื่อที่เธอจะได้ซื้อกลับไปฝากครอบครัวและยังมีเจ้าหน้าที่โรงแรมอีกท่านหนึ่งพบเห็นเธอเดินอยู่คนเดียวที่โถงทางเดินในโรงแรมซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ค้นหาทุกซอกทุกมุมของโรงแรมครับไม่ว่าจะเป็นในห้องของเอลิซาทางเดินในโรงแรมและดาดฟ้ารวมไปถึงการใช้สุนัขเข้ามาดมกลิ่นหาด้วย และในวันที่ หก กุมภาพันธ์ครับ หลังจากที่ตำรวจได้เข้ามาสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องและทำการค้นหา จึงได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่า Elisa Lam เป็นบุคคลสูญหาย พร้อมทั้งยังเผยแพร่รูปของเธอไปยังสื่อ เพื่อให้สาธารณชนได้ช่วยกันค้นหาและในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ตำรวจได้เผยแพร่คลิปวิดีโอก่อนการหายตัวไปของเธอ ซึ่งเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดในลิฟต์ของโรงแรมเซซิลโฮเทลซึ่งถูกถ่ายขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ตอนเที่ยงคืนครับ ไม่นานนักข่าวการหายตัวไปจากโรงแรมเซซิลโฮเทลของเธอก็ได้ถูกเผยแพร่ตามสื่ออย่างกว้างขวางพร้อมทั้งคลิปวิดีโอก่อนหน้าที่เธอจะหายตัวไป สาเหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะโรงแรมเซซิลโฮเทลเนี่ยมีประวัติที่น่าขนลุกสยองขวัญมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ฆาตกรรมคนเสียชีวิตจากการเสพยาเกินขนาด และยังเป็นที่พักให้กับฆาตกรต่อเนื่อง ชื่อกระชอนอย่างแจ็คอันเตอร์เวเกอร์และริคาโด ลามิเลส อีกทั้งในขณะนั้นย่านดาวทาวน์ของนครลอสแอนเจลิสยังเป็นแหล่งเสื่อมโทรมเป็นที่พักของคนไร้บ้านมาอาศัยอยู่ หลังจากการที่วิดีโอคลิปก่อนการหายตัวไปของเธอถูกเผยแพร่กันอย่างกว้างขวาง ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมแปลกๆของเธอในลิฟต์ครับ ไม่ว่าจะเป็นการมองดูเลขชั้นที่แปลกๆ การกดเลขหลายๆชั้น และชะโงกออกมานอกตัวลิฟต์ก่อนที่จะหลบเข้าไปอย่างรวดเร็ว และได้ออกมายืนหน้าลิฟต์แล้วก็โบกมือเหมือนจะทักทายหรือสนทนากับใครบางคน และได้เดินออกจากลิฟต์ไป แต่ตัวคลิปเองก็ไม่ชัดเจนเท่าที่ควรครับ ทำให้มีการคาดเดากันไปต่างๆนานา การค้นหาดำเนินต่อไปจนกระทั่งวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ครับ หนึ่งในพนักงานของโรงแรมเซซิลโฮเทลได้รับการร้องเรียนจากผู้เข้าพักหลายรายว่าน้ำในห้องพักไหลเบา มีสีขุ่นดำ และมีรสชาติแปลกๆ จึงได้ขึ้นไปตรวจสอบแท้งน้ำเหล็กขนาดใหญ่จำนวน สี่ แท้ง ซึ่งอยู่ด้านบนดาดฟ้าของโรงแรม เจ้าหน้าที่ได้ไล่ตรวจสอบแท้งน้ำไล่ไปทีละแท้ง จนกระทั่งแท้งสุดท้ายเมื่อเจ้าหน้าที่เปิดฝาออก ถึงกับผงะเลยล่ะครับ เมื่อได้พบเข้ากับศพของ Elisa Lam อยู่ในแท้งน้ำนั้นในสภาพเปลือยเปล่า จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุในแท้งน้ำนั้นยังพบเสื้อผ้าของเธอลอยอยู่ ซึ่งเป็นชุดเดียวกันกับที่เธอสวมใส่ในกล้องวงจรปิด และยังพบทรายซึ่งเป็นชนิดเดียวกันกับที่อยู่บนดาดฟ้าติดอยู่บนเสื้อผ้าของเธอด้วย พร้อมทั้งยังพบกล่องยาและนาฬิกาของเธออยู่ภายในแท้งน้ำเช่นกัน ส่วนด้านบนดาดฟ้าประตูที่เป็นทางเข้านั้นได้ถูกล็อกด้วยกุญแจ ซึ่งถูกเก็บไว้ที่ส่วนงานออฟฟิศที่ชั้นล่างของโรงแรม และอีกทั้งถ้าหากประตูถูกเปิดออก จะมีเสียงสัญญาณเตือนภัยดังขึ้น แต่จากการตรวจสอบและแจ้งของพนักงานโรงแรมได้ให้ข้อมูลว่า วันที่เกิดเหตุนั้นสัญญาณเตือนภัยทำงานได้ปกติดี ไม่มีเสียงแจ้งเตือนใดๆเกิดขึ้นครับ ด้วยความสับสนในข้อมูลและพยานหลักฐานที่ดูจะแปลกกว่าคดีทั่วๆไปทำให้สรุปการเสียชีวิตของเอลิซานั้นเปลี่ยนไปมาถึง สี่ ครั้ง โดยผลชันสูตรในครั้งแรกวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เจ้าหน้าที่ได้สรุปสาเหตุการเสียชีวิตของเอลิซาว่า เป็นการจมน้ำเนื่องจากอาการไบโพล่ากำเริบ จนเกิดอาการผิดปกติทางจิต ซึ่งจากการชันสูตรร่างกายเบื้องต้น ไม่พบการทำร้ายร่างกายการล่วงละเมิดทางเพศ และมีแอลกอฮอล์ในเลือดเพียงเล็กน้อย การชันสูตรครั้งที่สองคือผลชันสูตรอย่างเป็นทางการที่สรุปว่าเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ซึ่งออกตามหลังจากการสรุปสาเหตุการเสียชีวิตครั้งแรกนานถึงสี่เดือน และผลการชันสูตรครั้งที่สามนั้นก็ถูกเปลี่ยนสาเหตุการเสียชีวิตเป็นสรุปสาเหตุไม่ได้ ก่อนจะเปลี่ยนสาเหตุการเสียชีวิตอีกเป็นครั้งที่สี่โดยสรุปสาเหตุกลับไปเหมือนครั้งที่สองว่าเสียชีวิตเนื่องจากการเกิดอุบัติเหตุ จริงๆแล้วผลการชันสูตรนั้นต้องเป็นไปตามกฎหลักทางนิติเวชที่ตรวจพบ ซึ่งไม่ควรจะเปลี่ยนกลับไปกลับมา การกระทำเช่นนี้แสดงให้เห็นถึงความยากลำบากในการหาพยานหลักฐานมาประกอบสำนวนคดีของเจ้าหน้าที่สืบสวน ก่อนท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่จะปิดคดีการเสียชีวิตของเอลิซาว่าเกิดจากอาการทางจิตกำเริบ ก่อนที่จะพลัดตกลงไปในแท้งน้ำ แต่ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นคดีสาเหตุการเสียชีวิตของ Elisa Lam นั้น มีข้อสงสัยมากมายหลายประการเลยครับทำให้เกิดการวิเคราะห์และคาดเดากันอย่างกว้างขวาง จนมีทฤษฎีมากมายเกิดขึ้น แต่มีทฤษฎีที่น่าสนใจอยู่สามทฤษฎี ซึ่งคือ ทฤษฎีที่หนึ่ง การเสียชีวิตของเธอนั้นมาจากอุบัติเหตุ เป็นสาเหตุการเสียชีวิตที่มีความเป็นไปได้อย่างหนึ่งเช่นกัน เพราะด้วยประวัติของตัวเอลิซาเองนั้นมีอาการทางจิตเวชของโรคไบโพล่าและโรคซึมเศร้า การแสดงท่าทางประหลาดของเธอที่อยู่บริเวณหน้าลิฟต์นั้น อาจเกิดขึ้นเพราะการกำเริบของอาการดังกล่าว ก่อนที่เธอจะเดินขึ้นไปบนดาดฟ้าของโรงแรม แต่ทฤษฎีก็ยังมีข้อสงสัยอยู่อีกหลายประการเช่น ข้อสงสัยที่หนึ่ง ในทฤษฎีนั้นตั้งคำถามว่าเธอจะขึ้นไปได้อย่างไร ในเมื่อประตูขึ้นชั้นดาดฟ้านั้นถูกล็อกอยู่ แต่จากการตรวจสอบรายงานต่างๆ ทำให้ทราบว่านอกจากประตูเข้าสู่ดาดฟ้านั้น ก็ยังมีบันไดหนีไฟเก่าซึ่งสามารถเข้าสู่ชั้นดาดฟ้าได้เช่นกันครับ ซึ่งเธออาจจะใช้เส้นทางนี้ขึ้นมาสู่ดาดฟ้าก็เป็นได้ ส่วนข้อสงสัยที่สองคือ เสื้อผ้าของเธอนั้นมีเศษทรายที่เป็นชนิดเดียวกันกับบนดาดฟ้าติดเสื้อผ้าของเธอมาได้อย่างไร ข้อสงสัยที่สาม แท้งน้ำเหล็กนั้น จากการที่ตรวจสอบข้อมูลที่ได้มาทราบว่า ฝาของแท้งน้ำมีน้ำหนักมากถึง ยี่สิบ กิโลกรัม ผู้หญิงตัวเล็กๆ สามารถเปิดมันออกได้ด้วยตัวคนเดียวหรือไม่ หรือมีใครเป็นคนเปิดฝาแท้งน้ำนี้ ข้อสงสัยที่สี่ก็คือการเข้ามาตรวจค้นโรงแรมเพื่อหาหลักฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งได้ตรวจทุกซอกทุกมุมของโรงแรม แต่กลับมีข้อสงสัยว่าเหตุใดเจ้าหน้าที่จึงไม่ได้ตรวจสอบแท้งน้ำบนดาดฟ้าของโรงแรม ข้อสงสัยที่ห้า คลิปวิดีโอที่เผยแพร่ออกมานั้นจากการตรวจสอบพบว่าถูกตัดต่อบางส่วนและได้ยืดความยาวออกให้เท่ากับก่อนที่จะถูกตัด ทำให้คลิปมีความช้าลง จึงมีการตั้งข้อสงสัยว่าใครเป็นคนทำ ทำไปเพื่ออะไร หรือทำเพื่อพยายามปกปิดข้อเท็จจริงอะไรบางอย่างหรือไม่ และข้อสงสัยที่หก เป็นสิ่งที่น่าสงสัยที่สุดนั้นคือ ในขณะที่ทีมเจ้าหน้าที่นำร่างของเธอออกจากแท้งน้ำนั้น จำเป็นต้องเจาะรูข้างแท้งน้ำเพื่อนำร่างของเธอออกมา เพราะฝาแท้งน้ำนั้นมีขนาดเล็กเกินไปจนไม่สามารถพาร่างของเธอออกมาได้ แล้วด้วยฝาแท้งน้ำนั้นมีขนาดเล็กกว่าตัวของเธอ เธอลงไปในแท้งน้ำได้อย่างไร ทั้งหกข้อสงสัยนั้นเป็นคำถามที่น่าสนใจและน่าคิดว่าการเสียชีวิตของเธอนั้นมันเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุตามที่มีคนตั้งทฤษฎีนี้ไว้จริงๆหรือ ทฤษฎีที่สองเสียชีวิตโดยการถูกฆาตกรรมทฤษฎีนี้มีความเป็นไปได้เช่นกันครับและจากการแสดงท่าทีหวาดกลัวของเธอขณะที่อยู่ในลิฟต์นั้นเหมือนหวาดกลัวอะไรบางอย่างและพยายามสนทนากับใครบางคนซึ่งทฤษฎีนี้ก็มีความเป็นไปได้ว่าเธอถูกแขกที่อยู่ในโรงแรมหรือพนักงานซึ่งมีกุญแจดาดฟ้าบังคับพาเธอขึ้นไปบนดาดฟ้าก่อนจะบังคับให้เธอลงไปในแท้งน้ำและปิดฝาเพื่อฆาตกรรมเธอ ทฤษฎีที่สามค่อนข้างจะออกไปในทางแนวทฤษฎีสมคบคิดก็คือเธอไม่มีตัวตนและเธอไม่ได้เสียชีวิตจริงตามข่าว ในขณะนั้นนครลอสแอนเจลิสมีการระบาดของวัณโรคและวัคซีนที่ใช้รักษาป้องกันวัณโรคนั้นชื่อแลมเอลิซาซึ่งทำให้คนเชื่อว่าเรื่องราวการเสียชีวิตของเอลิซาเป็นเพียงการปิดข่าวการแพร่ระบาดของวัณโรคเพราะต้องการให้ค้นหาคำว่าแลมเอลิซาไม่พบจะพบก็แต่คำว่า Elisa Lam และเรื่องราวของเธอแทนรวมไปถึงระหว่างการหายตัวไปและการเสียชีวิตของเธอไม่มีเพื่อนคนใดของเธอออกมากล่าวถึงเธอเลยไม่เพียงเท่านั้นครับจากการสอบถามผู้คนกว่าห้าสิบคนที่เข้าร่วมงานศพของเธอแต่ไม่มีใครได้เห็นร่างไร้วิญญาณของเธอเลยทฤษฎีที่สี่หรือว่าเธอตั้งใจฆ่าตัวตายให้เป็นปริศนาโดยความที่การเสียชีวิตของเธอนั้นเต็มไปด้วยข้อสงสัยมากมายครับ เช่นการที่เธอเสียชีวิตในแท้งน้ำบนดาดฟ้าของโรงแรมรวมไปถึงการแต่งตัวและท่าทางประหลาดของเธอในลิฟต์มันช่างคล้ายกับหนังเรื่อง Dark Water ที่เคยออกฉายเมื่อปี สองพันห้า และที่น่าสนใจก็คือชื่อนางเอกในภาพยนตร์เรื่องนี้ที่มีชื่อว่าเซซิเลียยังเกิดไปใกล้เคียงกับชื่อของโรงแรมที่เกิดเหตุคือโรงแรมเซซิลโดยเหตุนี้มันจึงไม่แปลกที่จะอดคิดไม่ได้ว่าด้วยเหตุผลบางอย่างจะทำให้เธอตั้งใจฆ่าตัวตายเลียนแบบหนังเรื่องนี้หรือไม่ และทฤษฎีสุดท้ายกล่าวถึงเรื่องอาถรรพ์เรื่องราวเหนือธรรมชาติสุดน่ากลัวมาจากประวัติอันไม่ธรรมดาของโรงแรมที่ชื่อว่าเซซิลโฮเทลแห่งนี้เพราะโรงแรมเซซิลที่เอลิซาเข้าพักตั้งอยู่ในย่านเสื่อมโทรมที่เต็มไปด้วยคนไร้บ้านหนำซ้ำยังมีประวัติที่น่าขนลุกมากมายทั้งเหตุฆาตกรรมการเสียชีวิตจากการเสพยาเกินขนาดและการฆ่าตัวตายรวมถึงเคยเป็นที่พักอาศัยของฆาตกรต่อเนื่องอย่างแจ็คอันเตอร์เวเกอร์และริชาร์ดลามิเลส ซึ่งถ้าหากเราสังเกตภาพกล้องวงจรปิดในลิฟต์ของโรงแรมจะปรากฏร่างเธอเดินเข้าไปในลิฟต์แล้วกดปุ่มไปที่ชั้นสี่จากนั้นเธอออกไปมองที่หน้าประตูลิฟต์ที่เปิดอยู่ราวกับกำลังซ่อนตัวหรือมองหาใครสักคนหนึ่งก่อนที่จะกลับไปกดปุ่มอีกครั้งจากนั้นก็ออกไปยืนนอกประตูลิฟต์ก่อนที่จะขยับมือไปมาเหมือนกับกำลังคุยกับใครสักคนนอกลิฟต์แล้วก็เดินจากไป ทำให้ใครก็ตามที่ได้เห็นคลิปนี้โดยเฉพาะในโลกโซเชียลมีเดียทึกทักเอาว่าหรือบางทีเธออาจจะกำลังคุยกับวิญญาณปีศาจร้ายหลายทฤษฎีที่ถูกหยิบยกขึ้นมาว่าเธอเสียชีวิตได้อย่างไรและคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่และคุณล่ะคิดเห็นกับเรื่องนี้ไว้ว่ายังไง ฟังเรื่องที่ผมเล่าจบแล้วก็ช่วยผมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วถ้าอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไร พิมพ์ไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แล้วเทพแมวจะเล่าให้ฟัง